สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสารสาระค่ะ ตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรจ่ายส่วนต่าง ประกันราคาข้าวรอบที่หนึ่งงวดที่ยี่สิบสี่ ตามที่รัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง โดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรกร ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ โอนเงินให้ธนาคารแต่ละสาขาวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดแรกนั้น กรมการค้าภายในออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่ยี่สิบสี่ ความว่า มติที่ประชุมครั้งที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบที่หนึ่ง งวดที่ยี่สิบสี่ ระบุวันที่ข้าวจะเก็บเกี่ยวถึงวันที่ สิบสาม ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ ราคาประกัน หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกบาท ยี่สิบหก สตางค์ สาม ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ เก้าพันห้าร้อยสิบห้าบาท สี่สิบห้า สตางค์ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สี่ สตางค์ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ สำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สำหรับการจ่ายเงินงวดที่ ยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ราคาชดเชย หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิ สิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยว สอง ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ ตันละ สองพันสองร้อยหกสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ สาม ข้าวเปลือกเจ้า ตันละ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ สี่ ข้าวเปลือกหอมปทุม ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ห้า ข้าวเปลือกเหนียว ตันละ หกร้อยสิบห้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ